สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาที่ ตลาดปลาบางมะรวด อำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีครับ ที่นี่ยังเป็น ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีนะครับ อยู่ตำบลบ้านกลาง อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานีครับ มาดูครับมีดีอะไรยังไงนะครับ ถึงได้เป็น แหล่งท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีครับ ท่านผู้ชม นี่ไงครับ ของดีของเด่นที่นี่ก็คือ ประมงพื้นบ้าน โดยใช้เรือกอและนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ มีเยอะนะครับท่านผู้ชม เรือกอและ เต็มคลองบางมะรวดเลยนะครับ นะครับ สังเกตรู้แล้วเป็นการ ประมงพื้นบ้านหรือประมงชายฝั่ง ดักด้วยลอบครับท่านผู้ชมครับ เราไปดูผลงานกันครับ ปลาที่ได้ที่เห็นอยู่ก็คือปลา
เก้าอี้ ปลาแดง
แดง
เก้าอี้ ปลาแดงเก้าอี้
ปลาแดงเก้าอี้ เป็นยังไงเนาะปลาแดงเก้าอี้ อันเดียวกันไหมครับเนี่ย
นี่ไม่ใช่
อันนี้ปลาอะไรครับ
ตุ๊กตุ๊ก
ปลาตุ๊กตุ๊ก
ครับ
โอ้หลายอย่าง งง
พ่อตายนี่ อันนี้ลูกเขย
ลูกเขย
นี่แม่ยอง
โอ้นี่แม่ รุ่นใหญ่นะ นี่ครับเป็นส่วนหนึ่งของปลาที่จับได้ที่บางมะรวดนะครับ ปลาแดงนะครับ ครับผม วันที่เรามาเนี่ย เป็นวันที่มีมรสุม ลมแรงนะครับ เรือประมงพื้นบ้านก็เลยไม่ออกกันนะครับ ก็เลยปลา มีเจ้าเดียวนะครับ สอบถามแม่ค้าแล้วลมแรงนะครับ ก็เลยไม่ออกหาปลา ก็ถือโอกาสพักผ่อน ใช่ไหมครับกะ พักผ่อนเลยนะช่วงนี้
ไม่มีงานแล้วจะทำงาน
ไม่มีปลาก็ไม่มี
ไม่เดี๋ยวจะเข้าเดือนมรสุมด้วยนี่
เป็นหน้ามรสุมเหรอครับ หน้ามรสุมก็
3-4 เดือนในมรสุม
เป็นปลาหน้ามรสุมเราไม่หาก็ปลาก็วางไข่พอดีเลย หรือไม่เกี่ยว
เดือน 11 11 12วางไข่เดือน2เดือน
มีเรือเข้าพอดีหนึ่งลำนะครับท่านผู้ชมครับ กลับจากหาปลา เรือแก้วทะเล เดี๋ยวไปดูกันครับว่าได้ปลาอะไรบ้างครับท่านผู้ชมครับ เรามาครูครับได้ปลาอะไรบ้าง
ซื้อเหมือนกัน ไปทำปลาไก่
มีปลาเยอะแยะ แบ๊ เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย
นี่ปลากระเป๋า
เอาปลาปักเป้าเหรอครับอ๋อคนกินได้ไหมเนี่ย
เราจะทำปลาไก่
โอ้เหรอแล้วนี่
ปลาอะไรติดกับปลา
โอ้ เหาฉลาม
ติดกับปลา
ที่ติดกับฉลามนะครับ ครับนี่คือผลงานที่ขึ้นเรือตอนนี้เลยนะครับเป็นปลาปักเป้าแล้วก็ปลาฉลามครับผมครับ ปลาปักเป้านะครับตอนนั้นนะ ปลาปักเป้าทะเล ปลาแดงรอบนี้ปลาแดงนะครับ สวยสดๆเลยนะครับนี่
ไก่เยอะเรากิน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ นครแดงโปรโมชั่นครับ